ต้นอะไร
ต้นเนี้ยแหละเริ่มแล้ว มา ท่านผู้ชมครับตอนนี้ท่านกำลังอยู่ในการประชุม Multilan Team Corporation กูเบื่อ
พูด
เอาไปเก็บที
แตก
ไอ้เหี้ยหิวเลย
หิวหิวอะไร
ไม่หิวขี้
เอาละครับการประชุมนี้เราจะมาแจกแจงเรื่องแถลงการเรื่อง การโดนแฮกนะครับที่เราประกาศไว้อยู่หน้าเพจว่าทำไมเราถึงโดนแฮกนะครับ เพราะว่าเองที่เลยโดนแฮก เอาละครับก็ไทม์ไลน์จะเป็นอย่างนี้นะฮะก็ <coughs> วันที่ยี่สิบสามสิงหาคมนะครับ ใครติ๊งต้องวะ
มิสทีนมาแล้วค่ะ
วันที่ยี่สิบสามสิงหาคมนะครับเรา นอกจากเบิร์ดนะครับเบิร์ดเป็นคนอัพคลิปถูกต้องไหม
อ่าใช่
แล้วเป็นไงครับวันนั้น เอาไอสัตว์แล้วเสียงตึงทำไมวะ
ผู้รับประสบการณ์เสียว
รับประสบการณ์เสียวนะครับเบิร์ด
ไม่ถูกเลย วันนั้นก็อัพคลิป และระหว่างอัพคลิปเราก็ไปนอน ไข่เป็นอะไรวะเฮ้ย ไปนอน <coughs> ก็นอนอยู่นั่นแหละก็ปิดไฟอะไรเสร็จปั๊บ
เอ้ยไม่เปิดวะ
มันเหมือนมีเสียง
ไฟนี่พี่ปิดไฟนี่พี่พี่เบิร์ด
ปิดไฟนี่ข้ามๆไปกันนะไม่ต้องเล่าก็ได้
มันเหมือนมีเสียง ดังตึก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  แล้วสักพักก็เหมือนมีลมหายใจเผาอยู่ข้างหู
นี่โดนแฮกหรืออะไร
โดนแฮกหรืออะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันประสบการณ์เสียวจริงๆวะเนี่ย
เสียวครับกระต่ายเรียกหูเสียวเลย
กระต่ายเรียก
กระต่ายหูเสียว
โอ้
อ่านี่ถ่ายยังเนี่ย
ถ่ายแล้วนานแล้ว
เล่าอะไร
ไม่ก็วันนั้นก็อัพคลิปแล้วก็ คือ
ปิดไฟ
ช่วงช่วงอัพนี่ประมาณตีสาม เออจริงจัง ช่วงอัพประมาณตีสามอัพเสร็จอะไรเสร็จเราก็นอนนั่นแหละครับมาอีกวันหนึ่งก็คือตกลงไก่ไม้ว่าโอเคเดี๋ยว เบิร์ดเบิร์ดเดี๋ยวเอาตอนเย็นฝากอัพคลิปให้ด้วยนะเออเราก็โอเคตั้งชื่อคลิปอะไรเสร็จปั๊บ ตอนเย็น
ตั้งว่าอะไร
ตอนนั้นตอนนั้นนี่คือพี่เปิดไฟ
ละเอียดละเอียดละเอียด
ตอนนั้นนี่คือพี่เปิดไฟ
เปิดแล้ว
ตอนนั้นกูอยู่ออฟฟิศครับผม
อ๋อ
มึงจะไปเสือกเขาปิดเปิดไฟทำไม
เออ อ่ะอ่ะ
ก็อยู่ออฟฟิศแล้วจะโพสต์คลิปทีเนี้ย จังหวะที่ login อ่ะ เพจหาย
เออ
เพจใน YouTube อ่ะหาย เออ
อุตะ
ก็เลยเฮ้ยชิบหายแล้วมันหายไปไหนวะ ก็เลยไปเช็คเมลเช็คในเมลของ multilan
ใช่
สรุปว่ามันมีคนอ่าชื่อสลาฮาลาบาฮิม อะไรอย่าง
นี่อะไรเนี่ย
สลาฮา
ไม่เหมือนเดิมไม่อย่าถามซ้ำ
อ่านอ่านไม่ออกเหมือนกัน
อ่านไม่ออกก็ มันเตะเราออกจากออกจากเพจแล้วมันก็เป็นเจ้าของเพจแทน
เออ
เพจในเฟซบุ๊กหรือเพจในไหน
เพจในใน Google Plus อะครับ
เพจในยูพอนะครับ
มีความโค้ง
ไม่ใช่ละ
คือตอนนี้ตอนนี้ต้องต้องโอ้ยเชี่ย คือตอนนี้ต้องเขาต้องเข้าใจก่อนว่า YouTube เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันจะสมัครแล้วมันมันก็จะเป็น account ของมันเลยเลยใช่ไหมล่ะแต่ตอนเนี้ยมันจะเป็นมันเป็นของ Google ไงมันก็กลายเป็นเพจของ Google Plus ประมาณนั้น
อือฮึ
ซึ่งเพจเนี่ย
เย็นๆหน่อย
อะไรนะ
มัน
เพจจะเย็น
เย็น
มันมันพัด
เออโอเค
แล้วแต่ที่เลยพี่
ทำไมกูร้อนวะเดี๋ยว
เอาที่สบายใจฮะ
ครับผมนะฮะเพราะเพราะฉะนั้นเวลาเราเราสามารถเอาเอาอีเมลหลายอีเมลมาควบคุมดูแลเพจใน YouTube ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อมันเข้ามาปุ๊บมันก็เตะเราออกได้เลย ผมอยากให้ทุกคน
แต่ไอ้คนไอ้คนที่เข้ามาเนี่ยมันชื่ออะไรนะ
มันชื่อซาฮาริชเปอัตลัม
ทำไมไม่เหมือนเดิมวะ
ชื่อดรสลัม
ฮะ
ดรสลัม
ดรสลัมใช่คือตอนที่ไปเตะมันออกตอนตอนที่ผมไปเตะมันออกอะชื่อแม่งแบบอาหรับมากชื่อแบบชื่อมันม้วนไม่ม้วนมาตัวหนังสือมันยึกยือมาก
ตะวันออกกลาง
ตะวันออก
คือดูแล้วดูแล้วก็ตะวันออกกลาง
ตะวันออกเฉียงเฉียงไม่ได้
เขมรก็ได้นะเขมรก็ยึกยือเหมือนกัน
ครับโอ้เขมรอะไรชื่ออัสลีอัชลัม
เขมรไร้ควาย
เขมรมันน่าจะมาแบบขยงขยม
ขยมขยมนะครับเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ได้เพจคืนแล้วเดี๋ยวเราจะตั้งโจทย์เหมือนเดิมโจทย์โจทย์คืออะไรเอก
โจทย์คือ
โจทย์คือ
เอ้ยลืมคิด
จบให้
ตอนแรกนึกว่าจะเล่นหนึ่งบวกหนึ่งนะ
เออ
เออก็กำลังรออยู่จะเล่นหรือเปล่า
เล่นไปแล้วกลัว
เออ เลยเนี่ย
กลัวแบบเล่นไปแล้วตอนยังไม่ได้อ่านไงกลัวเล่นทีนึงมันขำมันเฟกเฟกคนดูอ่ะไม่ไม่อยากทำอะไร
มีการห่วงคนดูด้วยเหรอ
ว่าแบบเล่นซ้ำแล้วเฟกคนดูอะไรอย่างเงี้ยดูเป็นเฟกเฟกไงไม่รู้
เรื่อง มึงจริงจังเนาะ
เออ
เอ้ยถ่ายยังเนี่ย
ถ่ายนานแล้ว
แล้ว
อะไรเนี่ย
สองรอบ
โอ้
พี่เบิร์ดเปิดไมค์ยังพี่
อืมไม่ได้ยินในเบิร์ดเลยเอาละครับโจโจโจเทปที่แปดนะครับเทปเจ็ดเราผ่านไปเลยนะครับเนื่องจากว่าโดนแฮกตอนนั้นมาดีแล้วก็มันปล่อยคลิปด้วยนะเออ
เออตัว
โคตรโคตรใจดีปล่อยคลิปให้เราด้วย
เออ
ใช่คือมันจะมีประเด็นที่ว่าเราอัพคลิปทิ้งไว้ตั้ง private ทิ้งไว้แล้วพอมันแฮกไปเนี่ยวันต่อมามันปล่อยเว้ยใช่แล้วก็พอพอผมเนี่ยได้ channel กลับคืนมาผมก็มาเชื่อมต่อ Google Plus อีกอีกอีกรอบหนึ่งปรากฏว่ามันก็เอาไปเชื่อมต่อของมันอะตอนนี้เอามาก็ต้องมากดยกเลิกของมันแล้วก็เชื่อมต่อเข้าของเราใหม่
อืม
คือแม่งแฮก
ฟังดูงงๆไหม
แม่งแฮกเอาตังค์ไงง่าย
อ๋อเอาตังค์
เออเอาตังค์
แสดงว่าตอนนี้เนี่ย YouTube มีช่องโหว่เยอะใช่ไหม
ใช่เราก็เราก็แจ้งไปทาง
มันเป็นช่องโหว่ของเพจซึ่ง มันเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่ได้คิดว่าจะมีใครเข้าไปได้อะนึกภาพออกไหมปกติต้องเป็นเจ้าของเพจเท่านั้นที่จะลากคนอื่นเข้าไปได้ แต่นี่แม่งเข้าไปได้เฉยเลย
นะตอนนั้นพี่เบิร์ดบอกว่าเท่าไหร่นะตีสามใช่ไหม
ตีสาม
ตีสาม
ก็เห็นไหมบอก
ตะตะวันออกกลางกี่โมง
น่าจะประมาณแปดเที่ยงอ่ะพี่
จะรู้ไหม
ตอนที่พี่เบิร์ดปิดไฟอ่ะพี่ตอนที่เบิร์ดปิดไฟน่าจะประมาณสามสิบสี่นาทีเที่ยงสามสิบสี่นาที
ต้องมายุ่งกับ
สวิตช์
พี่เบิร์ดปิดไฟวะ
โจทย์ไหมโจทย์ไหม
สวิตช์ไฟจาก
นะ
กูว่าน่าจะ
จากคอมถึงสวิตช์ไฟของเบิร์ดเนี่ยระยะทางเท่าไหร่ จะได้คือจะได้รู้คำนวณว่าแบบเออตอนไอไออะซิลสลามอะไรเนี่ยมัน Hack เราตอนกี่โมงไง
มึงจะไปหามันเหรอ
อ๋อ
โจทย์ไหมโจทย์อะ
เนี่ย
โจทย์โจทย์ไอไอแป้งนี่ชวนเข้าเรื่อง
โจทย์อะเอาวนวนกลับมาวนกลับมายูเทิร์นก่อน
ไม่วันพีชมากออกทะเล
นี่แหละไม่เข้าแกนร้ายเลยนะ
เออ
อันนี้อันนี้ถ่ายยัง
ประชาชน
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว
โอ้
ถามจัง
อ่ะโจทย์โจทย์โจทย์อ่ะเอกเชิญ
มาโจทย์
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
อ่าเทค
ฮะ
พี่ไม้
กูเข้าเรื่อง
อ่าน้องๆครับวันนี้เทปเราคงไม่จบแค่นี้ครับรอต่อ part หน้านะครับ
มีมีมี part สองด้วย
ผมว่าจริงๆ
อ่ะโจทย์โจทย์โจทย์
ก็มีส่วนนะพี่นะ
มึงเงียบได้ไหมคนอื่นก็พูดก่อน
เตะมันออกมาเลยปะ
พูดก็ไม่มีใครว่ามึงไม่อยู่
เสียงแบบเสียงโคตรใกล้ไมค์แบบมึงเงียบได้ไหม
เตะมันเฉย
โอ้ย
อยู่ๆ
อ่ะเข้าเรื่องเข้าเรื่องเลยเหอะ
อ่ะเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
สรุปนะฮะโจทย์เทปเทปถัดไปนะฮะก็
แม่งเลย
ต้อนรับการกลับมาของ Channel นะฮะก็คนที่ Hack เรานั้นเป็นพวกตะวันออกกลางใช่ไหมอบัง
อ่ะอาบังทำไมวะ
ในพวกนี้เราให้ cast เกมเป็นภาษา
ตอนเวลาประมาณเที่ยง
ประมาณ
เอา
จะฟังออกไหมเนี่ย
เอาจริงเหรอ
cast เกมเป็น ทำ
ทำคลิปแบบอินเดียเนี่ยนะ
พูดกันยังไงวะ
มาแคสเกมนั่นเลยจ้ะ
พูดกับภาษา
นายจ้ากำลังเล่นเกมนะนายจ้า
เราต้องเป็นอาบังภาษาไทยดิไหนแป้งแป้ง test ก่อนดิแป้งน่าจะได้
บ้าเหรออีนี่ไม่เคยพูดภาษาอาหรับอะไรเลยนะ
เดี๋ยวสุพรรณ
อาบังอยู่สุพรรณ
ไม่สบายชัดเลย
นี่มันอาหรับแถวแถวตะวันนาวอ่ะ
อีนี่ อีนี่จัดเต็มเกิน <laughs> วิกูสุพรรณละจ้า
ซีบิงซีบิงช่วยคิดอยากได้โจทย์
ได้แล้วอันนี้เด็ดเลย
อะไรวะ
มาแล้ว
มาแล้ว
อ่ะนะสำหรับโจทย์เทปหน้านะ เราไหนคนคิดกันได้โจทย์นี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
คิดกันทั้งเทปเลยนะครับ ก็ โจทย์ก็เป็นทำคลิปฟรีสไตล์แล้วกันครับ เทปหน้าอะไรก็ได้ครับแบบว่าตอนรับ
กูเก่ง
ต้อนรับการกลับมาของ
ปลาเขายิ่งกว่าชาแมนคิงนะ
โดยการฟรีสไตล์นะครับ
โคตรปลาหมอน
ไม่คิดตั้งนานสุดท้ายจบได้กี่จะตาย โอเคดี
โอ้ก็พูดสนิทดีแบบหมดแล้วโอ้โห
สำหรับเทปหน้านะครับก็ฟรีสไตล์ตามน้องเอกมานะครับ
ฟรีสไตล์นี่ห้ามพูดภาษากลางได้ไหมเอาภาษาเหนือใต้อะไรวะอย่างเงี้ย
โอ้ย แล้วแต่
ญี่ปุ่นแซมอังกฤษแซมอัสปราฮัตเตอร์อูเตอร์จุบ
ไอสัตว์นั้นไปอาหรับแล้ว
นี่ถ้าใครพูดภาษาญี่ปุ่นมาได้นี่จะ พิจารณาเป็นพิเศษเลยนะ
ใช่ภาษาญี่ปุ่นนี่เราจะเลือกเลยนะครับ
อีไตอีไต
อย่าลืมว่า
ไม่ว่าจะมีคำว่าอะไรเลย
อย่าลืมว่าฟรีสไตล์คืออะไรก็ได้นะครับภาษาอะไรก็ได้เผื่อทำอะไรแบบเด็ดๆมาเราจะเลือกเลยนะครับ น่า
อ๋อช่วงนี้เขา เอ อี ซี ใช่ไหม
เอ อี ซี อยู่เราต้อง พยายามทำทำภาษาที่มันแปลกแยกมา
เอ อี ซี นี่แปลว่าอะไรอ่ะ
เอ อี ซี เหรอ Adult Everyone ไอสัตว์ Adult Everyone Center
Adult Everyone Center
อดาว
แปลแล้วทุเรศที่บ่าย
ผู้ใหญ่ทุกคนอยู่ตรงกลางไอ้สัตว์
แปลเขาดูบาปเลย
แล้วครับเทปแปดนะครับจะเริ่มถ่ายทำประมาณประมาณต้นเดือนหน้า
เทปแปด
เทปแปดจะเริ่มถ่ายทำประมาณต้นเดือนหน้าแล้วก็จะลงประมาณช่วงที่เจสอะไรนะนั่นมันเทปแตก จะลงประมาณช่วงที่ช่วงที่เจสก่อนหรือหลังไม่รู้อาจจะหลังก็ได้เพราะว่าวันที่เจสเราพวกเราก็ไปงานกัน
ไปอ่ะพี่
แล้ววันอะไรค่ายค่ายหนังล่ะ
ค่ายหนังนี่มัน จี ที เจ ที เอส โอ้ย
อะไรวะเนี่ย
นะฮะ
เห็นมีแจกเสื้อ
เรามีเสื้อด้วยแต่ไม่รู้แจกว่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับ
อ้าว
อ่ะไม่บอก
งั้นให้งั้นให้กู
เราไม่เราไม่เราไม่ให้เราไม่ให้ทีมงานใส่สัตว์
ให้ผม
ไม่มีส่วนประมาณนะครับประมาณเดือนเดือนนี้นะครับประมาณช่วงปลายปลายเดือนนี้จะมีลง Multi Question เทปหนึ่งที่เราดองมานานแสนนานนะครับ
Smoke, smoke, smoke weed. Damn, son, where'd you find this? Smoke, smoke weed. Smoke, weed every day. Smoke, smoke, smoke.
เออใช่ลืมไปแล้วเนี่ยว่าเคยอัด
น่าจะเป็นเดือนแล้ว
ลืมไปแล้วว่าเคยอัดด้วยนะ
น่าจะแบบเกือบเกือบเดือนแล้วเสือกมันโดนแฮกอีกโดนแฮกนี่ยาวเลยเนี่ย ยาวเลยนะครับส่วนเทปสองเราก็จะอัดเร็วๆนี้นะครับติดตามได้ที่หน้า Fanpage นะครับ
สรุประยะทางไกลไหมสวิตช์ไฟกับคอม
มึงยังไม่จบ
ไม่พี่แต่จริงๆผมว่าระยะทางมันไม่ค่อยมีผลนะผมว่าตอนตอนเปิดไฟอะมากกว่า
อันนี้อันนี้ถ่ายคลิป
ถ่ายแล้ว โอ้ยกูเหนื่อยจัง
มุกอะไรจะเล่นแล้วเล่นให้หมด
อ่ะประชุมก็แถลงการเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะครับ มีทุกคนมีอะไรฝากบอกไหมขอทีละคนนะครับเอาเริ่มจาก heartrocker ก่อนฝากบอกน้องๆนะครับที่ติดตาม channel อยู่
ขอฝากบอกน้องทุกคนนะครับว่า
ครับ
หูกระจงควรปลูกไว้ห่างจากบ้านนะครับ
เหี้ยอะไร
เดี๋ยว
เอาซีบิงซีบิง
ใช่เหรอวะ
แป้งรักทุกคนค่ะ
โอ้ยเชี่ยนางงามสัตว์อ่ะ
เอาเอาเอาสายสะพายครับแนะนำ
สายสะพายไหมอ่ะน้องภูโตนะครับน้องภูน้องน้องภูโตนี่เป็นคนที่มี channel ร้างคนหนึ่งนะครับ ที่คอยทำงานช่วยเบื้องหลังเราอยู่ โอเคผ่านครับผมครูแจ๊ดครูแจ๊ดมาได้
ก็ติดตาม multilan ต่อไปนะฮะ
ครับผมเดี๋ยวเจอกันที่เจสนะครับฟรีดอมฟูลี่คนคนนี้ผ่านไปแล้วกันอีว่ามาเลย
เอ่ออย่านะ
ไม่ให้เขาหน่อยเลย
อ่ะฟรีดอมฟรีดอม
ก็ฝากน้องๆครับอย่าหลับในที่ทำงานนะครับ เดี๋ยวโดนไล่ออกครับ
อุ้ย
อันเดียวเดี๋ยวเรื่องส่วนตัว
นี่มันเรื่องส่วนตัวนี่หว่า
ส่วนตัวที่ตี
อ่ะอีวาอีวาอีวา
เออ
การเยือกม้าเป็นสิ่งที่ดี
แต่ละคนนี่กูไม่น่ากูกูกูน่าจะปิดคลิปตั้งแต่ไอ้เหี้ยเอกอะนะ
แต่ของผมพูดดีสุด
อ่ะเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด
เขาเหรอ
เออ
อ่าระยะทางจากสวิตช์ไฟถึงสายเน็ตก็ประมาณสามสิบเซน
นี่ไปวัดมาเหรอ
พี่เงียบๆไม่ได้ไปวัดมาใช่ไหมเนี่ย
เออวัดมาแล้ว
วัดอะไรครับ วัดอะไร
วัดไหนวัดไผ่ล้อม
วัดไหน
พยายามชิบหาย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ที่ที่อยากจะบอกก็คืออ่ากระต่ายเลียหูเสียวมาก
เลี้ยวหูด้วยนะอ่ะน้องต่อไป ต่อไปน้องแชมป์นะครับ น้องแชมป์เป็นคนที่เปิดเซิร์ฟ Garry's Mod เปิดเซิร์ฟต่างๆให้เรานะครับว่าไง
ผ่านเลยค่ะ
ก็จริงโอเคผ่านเลยครับ
มีเพลงด้วยเศร้าใช่ไหมอ่ะน้องแชมป์ว่า
จริงนะผมว่าเออตอนปิดไฟเนี่ยแหละพี่ต้องโดนแฮก
เออ
จิ้มสวิตช์ปุ๊บแม่ง
ไม่น่าฟังแม่งเลยจริง
ไม่น่าฟังเลย ส่วนไอ้ข้างบนนะครับ user ข้างบนที่เห็นอยู่เป็นไอ้ไอ้บูม <laughs> พี่เอกช้ามากจากน้องบูมผู้ใจดี เออนี่ครับ
ไม่อยู่แต่เอากูออกคลิปด้วย
คือแบบว่ามันไปธุระไง ขอแค่ออกคลิปแม่งก็มา มาทุกคนครับ ประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเจอกันเทปหน้าแหละ เดี๋ยวปลายๆเดือนนี้เราจะลง Multi Question ก่อนนะครับ แล้วก็ประมาณช่วง ที เจ จะลงเทปแปดแล้วก็ยาวไปเหมือนเดิม ติดตามกันต่อไป multilan
ใช่เหรอพี่
เลียอะไรวะ
หนึ่งสองสามแยก
สามสองหนึ่งแยกค่ะ
สามสี่
แล้วแล้วเราจะถ่ายกันเมื่อไหร่
ถ่ายนานแล้ว ยังยังไม่เลิก
อ่ะคุยเรื่องหนึ่งจานลองจบเลย
bye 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 bye
อ๋อนี่นี่ถ่ายยังเลยพี่
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยจบแล้ว
ฮะยัง
แล้ว
จบยังจะเอาจะเอาจะเอาจบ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 
จบจบ
จบจบจบ